จากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ผ่านมานะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบหืดจับยังคงมีประเด็นดราม่าให้พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช็อตที่เจมส์ทาคอฟสกี้ปราการหลังของทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยไปเปิดปุ่มเสียบใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของหงแดงแบบน่าเกลียดแต่ได้แค่ใบเหลืองเท่านั้นครับก่อนจะมีการยอมรับผิดในเวลาต่อมาฉะนั้นครับช่วงขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen เนี่ยจะมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วจะมีใครถูกลงโทษในกรณีนี้หรือไม่กูรูแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรและเรื่องนี้ครับส่งผลกระทบกับใครบ้างมาติดตามพร้อมกันเลยครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
ย้อนกลับไปจังหวะดังกล่าวนะครับที่กลายเป็นประเด็นร้อนคือช็อตที่เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ย tackle เข้าถึงบอลก่อนแต่จังหวะไหลตามน้ำนั้นครับเขายกขาสูงเสียไปโดนตรงน่องของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แบบเต็มๆดีนะครับที่ขาไม่หักซึ่งแซมบารอตผู้ตัดสินในสนามแจกแค่ใบเหลืองเท่านั้นส่วนพอเทียนี่นะครับผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ก็เห็นคล้อยต้องตามกันทั้งที่หลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่าควรเป็นใบแดงสถานเดียวขนาดว่าไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินจอมเวอร์ฟ้าเนี่ยยังมองว่าจังหวะนี้เนี่ยยังไงก็สมควรเป็นใบแดงโดยตรงส่วนแกรี่เนวิลครับตำนานของยูไนเต็ดนะแสดงความคิดเห็นในจังหวะนี้ไว้ว่านั่นเป็นจังหวะที่อาจจะทำให้ขาหักได้เลยทาคอฟสกี้โชคดีมากที่ไม่โดนไล่ออกมาบางคนนะครับอาจบอกว่าเป็นจังหวะตามน้ำแต่มันก็รุนแรงเกินไปจริงครับและเป็นจังหวะที่ไม่จำเป็นเขาตั้งใจพุ่งเข้าไปและเสียบโดนบริเวณที่อันตรายมากๆโชคดีสุดๆครับที่มันเป็นแค่ใบเหลืองเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นพร้อมต้องกันหมดครับว่ามันต้องเป็นใบแดงยกเว้นทางผู้ตัดสินและห้อง วี เอ อาร์ โดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้ออกมาชี้แจงจังหวะเข้าสกัดของเจมส์ทาคอฟสกี้ไว้ว่าที่โดนแค่ใบเหลืองเนี่ยเพราะว่า วี เอ อาร์ พิจารณาแล้วว่ามันเป็นการปะทะหลังจากการเล่นบอลไปแล้วถือว่าเป็นการทำฟาวล์แบบไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้รุนแรงถึงขั้นเป็นใบแดงต่อมาแบบนี้ทำยังไงล่ะครับเล่นเอางงกันไปทั้งโลกเลยโดยเฉพาะแฟนบอลของลิเวอร์พูลที่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยถึงขั้นที่บางคนเนี่ยทำตัวไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างเลยนะครับโดยการส่งข้อความไปขู่ฆ่าเจมส์ทาคอฟสกี้ถึงแม้นะครับเกมการแข่งขันจะจบลงไปแล้วแต่เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยได้ขอโทษแม็กอลิสเตอร์ไปแล้วแต่สิ่งที่ทำได้และถูกหวยไม่เคยถูกแบบนี้นะครับคือจะต้องมีแถลงการยอมรับว่าตัดสินพลาดออกมาจากองค์กรผู้ตัดสินอาชีพของฟุตบอลอังกฤษหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล นี่เองครับเพราะว่าสกายสปอร์ตเนี่ยได้เคลียร์ว่าองค์กรโปเกมอนได้ยอมรับว่าผู้ตัดสินและทีมงาน วี อาร์ ทำผิดพลาดจริงๆจากการไม่ยอมแจกใบแดงให้กับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับที่เข้าสกัดใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ที่ผ่านมาถึงแม้จะยอมรับผิดไปแล้วนะครับแต่ว่ามีบทลงโทษอะไรกับผู้ตัดสินที่ตัดสินผิดพลาดหรือเปล่าคำตอบแบบเคลียร์ๆเลยนะครับก็คือไม่มีครับพอเทียนี่เนี่ยจะลงทำหน้าที่ตามปกติเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยใส่ชื่อเขาทำหน้าที่เช็ค วี อาร์ ในแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยให้เหตุผลว่าการกำหนดตัวผู้ตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้มีขึ้นก่อนเกมนัดกลางสัปดาห์แล้วจึงทำให้เทียนี่เนี่ยรอดตัวจากการโดนลงโทษหรือถูกพักงานตามธรรมเนียมปฏิบัติครับส่วนแซมบารอดครับก็ยังคงทำหน้าที่ตามเดิมโดยได้เป็นผู้ตัดสินที่ สี่ถึงสอง นัดคือนัดที่อิปสวิชทาวน์ครับเจอกับวูฟแฮมตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับฟาดแข้งกับเซาท์แฮมตันนี่ถือเป็นการเคลียร์แบบชัดๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าต่อให้ผู้ตัดสินจะทำผิดพลาดมากแค่ไหนส่งผลกระทบต่อทีมที่เสียประโยชน์มากเพียงใด ก็ไม่ได้มีบทลงโทษอะไรนะครับที่ร้ายแรงหรือทำให้พวกเขาเนี่ยต้องหวาดกลัว กลับกันนะครับถ้าเป็นนักเตะที่ทำผิดร้ายแรงเนี่ยจะต้องโดนโทษแบนอย่างน้อย สามถึงสี่ นัด หรือว่าแม้กระทั่งโค้ชครับจะปิปากวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเนี่ยก็แทบจะถูกส่งตัวไปนั่งดูบนอัฒจันทร์อยู่แล้วครับเรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อให้กับสิ่งเชิดดำเหลือเกินครับทั้งๆที่การทำหน้าที่ของพวกเขาเนี่ยสร้างความเอือมระอาไปทั่วโลกโดยไม่มีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นเลยนะครับเพราะว่าทุกวีทุกสัปดาห์เนี่ยจะมีเรื่องราวดราม่าทำนองนี้เต็มไปหมดเลยครับและเคสนี้ครับจะไม่ใช่เคสสุดท้ายแน่นอนมารอดูกันนะครับว่าเคสไหนจะเป็นรายต่อไปที่องค์กรโปเกมอนเนี่ยจะออกมาขอโทษว่าผู้ตัดสินของผมได้ทำผิดพลาดจริงๆอ่ะก็มารอดูกันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยจะมีการพัฒนาผู้ตัดสินหรือไม่ส่วนครั้งหน้าเนี่ยรายการขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์จะมาเคลียร์เรื่องอะไรรอติดตามมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ริสจิวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค